หันหน้ามาหน่อยลูก สบายดี สบายดีค่ะ
สบายดี
เป็นไงบ้างคะ มื้อนี้สิเอาจักผืนมื้อนี้นะ
ผืนเดียวนี่แหละ
<laughs> สบายดีนะคะ FC นะคะ
สบายดี FC
ทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ น้องมะนาวสุดสวยรวยทรัพย์มื้อนี้เพิ่นกานะคะ ขยันนะคะ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านะคะ มาถักผ้าพันคอนะคะ รอรับทรัพย์เพิ่นว่านะคะ มีความตั้งใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ดีใจปลื้มนะคะ น้ำตาไหลมากสำหรับในการทำกิจกรรมครั้งนี้เนาะ เพิ่นมีความสุขหลายนะคะ ที่ได้ทำสิ่งนี้เนาะนะคะ เพิ่นตั้งใจนะคะ และมีความสุขนะคะ เป็นพลังงานที่ดีเด้อนะคะ ใครอยากได้ก็นะคะ อุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อจ้า เพิ่นคือสิดีใจนะ ตอนนี้มีคนอุดหนุนมา เพิ่นดีใจนะคะ พูดไม่หยุดนอนไม่หลับเพิ่นว่า ตื่นเต้นเนาะนะคะ กับอาชีพที่ได้รับเพิ่นว่า เป็นจั่งใด เมื่อยบ่ ไม่เมื่อยนะคะ น้องมะนาวไม่เมื่อยจ้ะ พู้น น้องมะนาวไม่เมื่อยค่ะ พู้น ป๊าด พู้น พู้น อ่ะ ให้ดูชัดๆ นะคะ เอ้ย พู้น ให้ดูกัน ให้ดูนะคะ วิถีเพิ่นพู้น มื้อนี้ต่ออีกเนาะ มื้อนี้เนาะ จะหมดแล้ว ไหน ไหนโชว์ซิ จะหมดแล้ว เอ้ย บ่พอซ้ำ หมดแล้วจ้า วันนี้ไปซื้ออีกไหม
ไปซื้ออีก
นะ ถักอีก เดี๋ยวมันบ่พอเด้นี่
ถ้าได้ใน อยากได้ใหญ่น่ะ ต้องซื้อสีบัวมาเพิ่มอีกเนาะ แล้ว
แม่น
สีบัวใหญ่
ได้จ้ะ เอาสีบัวอีกจะได้ผืนใหญ่ๆ จะได้แบบทำแล้วสวยๆ เนาะ
ใหญ่หลายก็ขี้ได้เนาะ
งาม แล้วแต่ไผมัก
เฮาว่าน้อยได้งาม
อันนี้ก็งาม งามคนละแบบค่ะ งามทุกอันจ้ะลูก
เอาไปขายข้าวกำอยากอยู่ ซื้อกินบ่
ฮะ
ข้าวกำได้
เออ ฉันซื้อข้าวกำ
เอาเงินมาซื้อเด้อ
ข้าวกำนำโชค
เงินมาซื้อกินเด้อ ฮะ
ฮะ ข้าวกำ ข้าวกำ เพิ่นอยากข้าวกำ
โอเคเด้อ เอาไปแล้วจ้ะ
เราบ่ไปดอก เราอยู่นี่แหละ ของโปรดเพิ่นคือข้าวก่ำนะคะ
เกือบดิ ถามแล้วก่อนมีบ่
มีข้าวก่ำไหมคะ
เขากลับมีบ่นี่ เอาเงินกันเด้อ คือแบบเงินกัน
ให้เพิ่นรู้จักนะคะ ให้เพิ่นรู้จักแบบ
ถือเงินไปซื้อกินกันเด้อ
ซื้อนะคะ รู้จักซื้อ รู้จักใช้เนาะ นะคะ พู้นรู้จักความแล้ว
เพิ่งตื่นเหรอ
ฮะ
วันนี้แม่ตื่นตี 3 ตี 3 15 นาที ลุกมาทำของไหว้ วันเกิดพ่อไง
จ้ะ
ทำของไหว้วันมาก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เลยไม่นอนเลยน้าบอกอุ้ยนางตื่นอย่างนี้ได้ไง มันนอนไม่หลับหรอกนะถ้าถึงเวลา
มีอยู่บ่ข้าวกำน่ะ
เห็นแล้ว
มี
มีเอามาเลยไปเดินไปเอาลูกไปเดินไปเอาไป
เขาเข้าห้องน้ำคนขายเอาเดี๋ยว
อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้าที่สดใสวันนี้นะคะมะนาวตื่นแต่ดึกนะคะ หิวแล้วข้าวก่ำเพิ่นเอาเป็น ปกติเอาเป็น10นะคะ
มีบ่
วันนี้เอา1อันค่ะ
<laughs> ผมมีของเรา
มี
ยัง
แม่แล้วลูกเป็นบ่ ยายบ่หนึ่งลูกยายบ่มาบ้านบ่มีบักข้าว
มีของกัน
มีข้าวกำ
มี
บ่
มื้ออื่นเมื่ออยู่บ่มะนาว
บ่มีก็บ่ได้กิน
มืดเมื่อ
แน่บ่กินแล้วสลูกเมื่อแต่เช้าบ่
บ่บ่ได้เศร้า
เออมื้ออื่นยายสิดึงมาได้อลูกเด้อเออมื้ออื่นจะกินลูก
เออ บืน ไอ้ไพ่ บืนได้ถึงว่าหรอวะไม่ชื่อบืนบ่ ไม่ชื่อบืน
พรุ่งนี้ไปวัดค่ะ
ไปชื่อไผ่ต่ออีกไผ่บ่พ่อ
ก็นั่นจะซื้อ ทักสีใหม่หาได้บ่
ไปสีใหม่ ได้
ทักสีอื่นหาสีขาวก็ได้เนาะ
สีขาวใหญ่บ่ ใหญ่เต็มเนาะ
แม่น จ้ะ
กอเป็นเขากอเป็นชื่อได้
จ้า
ไม่ใช่จุวัด
จ้า
ก็ถ่ายนี่
ฮะ
ถ่ายเนอะ
จ้ะ
เอายังก่อน
ถ่าย
เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นดีได นอนหลับฝันดี อู้ย เมื่อคืนนี่ว่าสิถ่ายคลิปเพิ่นกลอยู่
คนบ่
ว้าย เมื่อคืนนี่เพิ่นกลแบบปู๊ย เพิ่นนอนหลับดีมีความสุข เพิ่นนอนแบบ อากาศดีด้วยแล้วก็แบบ ที่หลับที่นอนหมอนมุ้งแม่นมันดี บ่มีไผโอนไผกวน กลเมื่อคืนนี่ว่าสิถ่ายคลิปไว้อยู่ ว่าจะลักถ่ายคลิปน้องมะนาวกลให้ FC ดูอยู่นะคะ จอดชอดอยู่ นอนหลับดีมีความสุขนะคะ ไม่มีเรื่องรบกวนใดๆ หลับสบาย น้องมะนาวแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสหลับสบายมาก ลูกหล่าข่อยพุ่นน่ะเอ้ยสะออนเด้ ขมักเขม้นค่ะคนน่ะป๊าดมีสมาธิดีมาก จิตตั้งมั่นมาก มีสมาธิดีมาก น้องไม่คิดฟุ้งซ่านเลยนะจ๊ะ ลูกสาวข่อยบ่คิดฟุ้งซ่านเลย โฟกัสแต่อันผ้าพันคอพอนะอู้ยตั้งใจอย่างหนักนะคะ ฝุ่น ฝุ่น โชว์แล้วค่ะ ยาวออกยาวออกเลยคุณ เอาอีกอันหนึ่งพอดี
อืม
ถักอีกอันหนึ่ง ใส่อีกอันหนึ่ง หมายถึงว่าถักอีกสูตรอันหนึ่งนะพอดี
สีขาวก็จะเฮ็ดใหญ่เนาะ
แมน เอาสวยๆเลยเนาะ เอาสวยๆงามๆเลยค่ะ สีขาวไว้ไปวัดจ้า สีขาวเวลาไปวัดไปนั่นไปนี่ก็ใส่เข้าไป ทำยอยด้วย แฮนด์เมดเนาะงานฝีมือเนาะ ทำไปเรื่อยๆพุ่นน่ะ ฝึกสมาธินะคะ
น้อยบ่
ฮะ
น้อยขึ้นน้อยขึ้นบ่
เออ ก็ได้อยู่ ค่ะค่ะค่ะพุ่นน่ะ ความตั้งใจนะคะ ใครอยู่มุกดาหารนะคะ ใครอยู่ที่บริเวณใกล้ๆแวะมาเล่นกับน้องมะนาวได้นะคะ จะกลับบ้านแล้วจ้า นะคะ จะกลับแล้ว อีตนเพิ่นเด้ แต่ก็รอบนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับเนาะ กลับไปก็นะคะ เพิ่นก็จะได้ถักไหมพรมนะคะ อยู่บ้านเนาะนะคะ ไปเรื่อยๆจ้ะนะคะ
พักเบิ่นี่ก็พักซะก่อนพักตัวนั้นเนาะกอตัวนั้นแม่เนาะ
แม่ก็ถักต่อเลยสีขาวนะ
อืม
ก็ก่อเมียนเลย
กอแม่นชื่อ
แมน
มาทักอยู่บ้านเนาะ
ฮะ
มาทักอยู่บ้านก็ได้
ว่างก็ถักได้ ตัวนี้ก็เอามาก็ถักต่อเลย จ้ะ ถักต่อโลดลูกมันสิได้แล้ว ดุคักพุ่นน่ะ มื้อนี้เราจะกินอะไรกันนะ
จ้ะ
ฮะ
จ้ะ
ตอนบ่ายนะว่าสิกินหยัง
หมูกระทะบ่
กินหมูย่าง
หมูย่าง
ย่างให้กินนะเด้ อย่างเป็นอยู่บ่
ย่างเป็นอยู่
ดังไฟเป็นอยู่บ่
ดังไฟนะ เป็นค่ะมีแนวจุแนวยางใช่
เออ ดังไฟย่างหมูเด้อ
หมูไปได้นะ
หมู
ชิ้นหมูนี่
แม่น สั่งหมูให้เพื่อนก่อนนะคะ วันนี้แม่จีน่าก็จะพาเพื่อนกินหมูย่างนะคะ เดี๋ยวสั่งหมูให้น้องมะนาวก่อนเนาะนะคะ ดูแลเพื่อนก่อนกลับนะ ให้กินดีอยู่ดีมีความสุขเนาะ มาบ้านแม่จีน่าก็ เอ้าฝนตกเหรอ เห็นเข้าไปกั้นเขียด ฝุ่นให้รางวัลนะคะ วันนี้ก็จะให้รางวัลนะคะ ลูกสาวคนสวยนะคะ กินหมูย่างนะคะ กลางบขสเนาะ กินหมูย่างกลางบขสนะคะแซ่บๆนัวๆยั่วๆวันนี้นะกับผักสดสดๆนะคะ แซ่บๆมันๆเนาะ อ่ะสบายดีหน่อยลูก ได้เตรียมกับคงกับข้าว
สบายดี สบายดี
สบายดี ฝาก FC อุดหนุนแม่อันน้องมะนาวด้วยนะคะ เด้อขอบคุณนะคะสำหรับคนที่สนับสนุนน้องมะนาวแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ดูแลน้องเนาะนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เห็นน้องนะคะดีขึ้นก็ดีใจนะคะ อันนี้แหละคือความสุขนะคะของคนที่อยู่ใกล้แล้วก็ได้ดูแลน้องนะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สนับสนุนและก็ดูแลกันและกันนะคะ รักนะคะนะคะ รักนะคะนะคะ รักและส่งพลังนะคะ ขอบคุณนะคะ รักนะขอบคุณค่ะ